สวัสดีครับพบกับผมตานีพีมนี่คือเกม Resident Evil 4 Remake นะครับผมแต่รอบนี้เราจะอยู่กันในเวอร์ชั่น เราจะอยู่ในเรื่องของเอด้าวองครับผมที่มีชื่อว่าเส้นทางที่ไม่บรรจบ มาเริ่มกันเลยครับผม เราจะมาเริ่มกันในโหมดเราจะมาเริ่มกับแบบสายกลางปกติ โหลด เอาไงดีอะโหมดช่วยเหลือเอาเป็นว่าเรื่องสายกลางแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่น เอาเรื่องนี้ก่อน รำระบำชาวเกาะ โคตรชอบเสียงอีเลยมันโคตรกวนอะ
ดูเหมือนจะถึงตาฉันแล้วล่ะเพื่อน ฮอตโอ ฮอตโอ โอ้
นั่นเรียกว่าท่าจบแล้วงั้นเหรอ
อืม อืม
ของชอบนายนี่ใช่ไหม
คุณ
เอด้าดูไม่เต็มใจ พอๆกันเลย โอเค
มาได้ทันเวลาพอดี
เดิน เขินเขินเลย
ยังกับรู้ใจเลยนะเอดา
นี่
และใช่ ต้องขอบคุณคุณจริงๆอ่ะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่าไอ้พวกนักบวชนั้นมันเอาของผมไปหมดเลย
รวมแอมเบอร์ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ ผมซ่อนเอาไว้ก่อนที่พวกมันจะจับผมได้
งั้นก็รีบนำทางสิ
ด้วยความยินดีครับ ตามมาได้เลย ทางนี้ครับ
อีกไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ปลอดภัยแน่นอน
ไม่มีแอมเบอร์ก็ไม่มีข้อตกลงตามนั้นคือจบ
ใจเย็นใจเย็นคุณจะเอามันไปทำอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ แค่ตอนนี้
อย่างน้อยก็มีกระสุนพอกักตุนได้ เดี๋ยวนะ ฉันใส่ หูแมวไม่ใช่เหรอแล้วทำไมหูแมวมันไม่ทำงานอีกแล้วล่ะ เอาแล้วเอาแล้ว งานงอก โอ้ ไม่ใส่เครื่องประดับ โอเค ซึ้งมากเลยไม่มี มันใส่หูแมวไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง
Matadlo. Os vamos a aniquilar.
น่าจะไปตามพวก
แย่แล้วล่ะ
น่าจะตามพวกลีโอน
มันกำลังตามหาเรา ต้องไปที่ศูนย์โอเคนะ
เข้าใจแล้วครับ โอ้โอ้
ขึ้นไปก่อนเลย ลุยส์
ขึ้นไปก่อนเลยงั้นเหรอ
พุ่งขึ้นไปเลย ผมว่าซัดกันสักยกไม่จบแน่
ไปเอาแอมเบอร์มาแล้วค่อยมาเจอกัน
ไม่เอาหรอกโทษทีนะผู้ชายแบบไหนที่มันจะปล่อยให้ผู้หญิงแบบว้าว งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่โบสถ์ขอเจอเป็นคนไม่เอาเป็นศพนะ
ปืนนะผมเป็นนะใส่ skin ปืนให้ ดูดีขึ้นเยอะ แล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นหน่อย จะได้รู้กันไป ว้าว มา
ไม่เลวนี่ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
โอ้ย อะไรวะ อ๋อ
ตาฉัน ให้ตายสิ นี่คือภาพในหัวฉันงั้นเหรอ เจอกันแล้ว มันหายไปแล้ว
เดิมทีมันจะเป็นของวัวตรงนี้เราจะมาเก็บของ เธอคือดวงใจ โอเคก็สำรอง10 นัด นี่มีพ่อค้า ระเบิดมือ กระสุน ปืนกล35 นัด
เรียกศูนย์ตอบด้วย ลุยซ่อนแอมเบอร์เอาไว้ฉันกำลังให้เขาไปเอามันมา เรียกศูนย์ได้ยินไหม
ฉันฟังอยู่ ว่าต่อเลย
เราเจอปัญหาที่คาดไม่ถึง
แล้ว เธอจะแก้ปัญหายังไง
ลุยส์กำลังมุ่งหน้าไปที่โบสถ์ ฉันกำลังตามเขาไปอยู่
ดีมาก งั้นเธอก็เร่งมือหน่อยละกัน
เวสเกอร์
รับทราบ แค่อยากจะยืนยันเส้นทางเอาไว้กำลังจะออกไปสำรวจพื้นที่
เจ๋งจัดประหลัดบอก
ต้องไปทางนั้นสินะ
อยู่บนที่สูงเอาไว้ เธอคงรู้อยู่แล้ว จงจำเอาไว้ว่าภารกิจหลักคือแอมเบอร์ นอกนั้นไม่สำคัญ รีบไปทำงานให้เสร็จ อย่าให้รอนานล่ะ
เข้าใจแล้ว แต่ขอแวะเที่ยวสักหน่อยไม่ได้เหรอ
หุบปากไปเลย เงียบไปซะ เฮ้ย ตกใจหมด ระเบิดมีสามมียาสำรอง หุบปากซะ สองห้านะมีสำรอง นี่ผมเงียบที่สุดแล้วนะ
นี่น่าจะช่วยได้
เรียบร้อย มาตันแล้ว
ไม่ได้การละ ต้อง
โอเค
หาทางพัง ไอ้เครื่องยิงหินพวกนั้น
ยิง โอ้โห โอ้โห ใจน้อยมาก เสียบอ่ะ เงียบปาก พอร์ตมันหลวมหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ถอยไป
โอ้ เดี๋ยวเพิ่งมันไปไหน
กำลังส่งความคิดถึงไปนะ
มาละ โอ้ ลูกเตะมหากาพย์แถมไม่ด้วย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ชุบก่อนทุกคน โอ้ โอ้ย ไปแล้ว
ใกล้จะได้ออกไปแล้ว
โอ้ย มันเห็นแล้วแหละว่าเดี๋ยวนี้มันต้องตามมาแน่ๆมันกัดไม่ปล่อยเนี่ย จบไปแล้ว part แรก เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน อันนี้กี่นาที โอเค15 นาที ไว้มาเจอกันใหม่ใน part 2ครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆ หากผมพูดอะไรไปมีติดขัดบ้างหรือมีคำหยาบคายอะไรก็กลับเข้าไปแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.